สวัสดีครับ ผมบ่าวสอลูกอีสานผลั้ดถิ่นหากินหลากวิถีมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องออกมาหาเลาะใส่กับดักหนูนะครับเนี่ย อันนี้ก็เตรียมออกมาก็ ทั้งเบิดก็ กับเหล็กนะครับ เตรียมออกมาทั้งเบิดก็ เศร้าหลังครับหรือยี่สิบหลัง สิมาหาเลาะใส่ ปูนนะครับ หม่องหนึ่งแล้วก็หม่องนี้หม่องหนึ่ง หม่องนี้ก็สิกะว่าสิใส่จัก สี่ห้าหลังพี่น้อง แล้วก็สิไปเลาะเบิ่งพุ่นละ ปูน สิหาเลาะใส่ไปเรื่อยจนครับ เช้าหลังพี่น้อง อันนี้นะครับ บ่าวสอเฮาใส่กับกันพี่น้อง มื้อแลงจังมาลุ้นมาชมกันว่าสิมีผลงานบ่ ถ้าบ่มีก็ถ้าเบิ่งรอบเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กันครับ บ่าวสอ ใส่กับกันพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอก็ได้เดินทางจาก จุดพูนพี่น้อง ข้ามมาทางทางกีดที่ชี้ไม่เบิ่ง เห็นไหม ก็ข้ามมาฮอดแล้วบ่าวสอก็สิเลาะเบิ่งเลาะใส่ เป็นดอนเป็นเกาะคือใหญ่เติบอยู่ ถ้าเบิ่งก็ สิใส่หลายจักหน่อยพี่น้องอยู่นี่ ก็กว้าง พอสมควรอยู่ ตอนนี้ก็นะครับบ่าวสอหาเลาะใส่กันพี่น้อง ถ้ามาลุ้นมาชมกันว่ามื้อแลงนี่ สิมีผลงาน ของกับเหล็กบ่สิได้หนูหยัง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเท่านี้นะครับบ่าวสอเลาะใส่กัน ก็สิค่ำแล้ว เดี๋ยวตะเวนสิตกดินก่อน เท่านี้นะครับ เป็นการใส่กับมาราธอนพี่น้อง หม่องหนึ่งหม่องสองอยู่พูน เห็นแต่ปลายมือพุ่นนะพี่น้อง หม่องหนึ่งหม่องสอง ย้ายมาหม่องที่สาม ใส่กับมาราธอน ครับยี่สิบลัง ใส่อยู่สามหม่องพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาชมกันพี่น้อง รอบค่ำ หม้องใดสิมีผลงาน หม้องใดสิมีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เอาเลยครับบ่าวสอเลาะ อีกก่อน สิจบอยู่หม้องนี้หรือสิไปหมายที่สี่ เอาเท่านี้กันพี่น้อง บ่าวสอเลาะใส่กัน มาตั้งแต่ตะเว็นอยู่สูงพี่น้อง มาตั้งแต่ตะเว็นอยู่พูน นั่นน่ะ ตะเว็นอยู่ ทีนี้ตะเว็นตกดินเลย กลับเช้าหลังยังใส่มือเลี้ยวอยู่ ชั่วโมงกว่าๆ ตะเว็นก็ตกดินเลยพี่น้องเอ้ย เอาแต่เหลือกลับอยู่สี่ห้าหลังเอาเท่านี้นะครับ บ่าวสอเขาไปใส่เกาะกลับให้มันแล้วกัน มื้อแลงก็มาลุ้น มาชมผลงานกันพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่ เอาเท่านี้นะครับบ่าวสอไปกัน เดี๋ยวมันสิมืด ไปแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นยามเช้าแล้วครับ ก็หลังจาก เมื่อคืนนี้บ่ได้ออกมาเบิ่งครับ ยามเช้าเราก็สิมาเก็บเลย มาลุ้นนำกันครับ มากลับยี่สิบหลังสิมี แต้มมีผลงานให้พี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ เอาเท่านี้ครับ บ่าวสอก็ ไปย่างเก็บกู้กันพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า กลางทุ่งนา ครับ แสงตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิมีผลงานบ่กับกับยี่สิบหลัง แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต่บ่แม่นหนูครับ กบติดกับพี่น้อง กบติดกับดักหนู สรุปแล้วก็ยังบ่แม่นหนูครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีผลงานอยู่ คือกบ อะไรนี้ครับมาลุ้นกันต่อพี่น้อง ว่าสิได้หนูท้องขาวหรือสิได้หนูพุก หรือสิบ่ได้หนู มาลุ้นมาชมกันครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นหนูพุกครับ หนูท้องขาว ตัวงามอยู่พี่น้อง หนูท้องขาวก็ได้ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกแหกมันมาแล้วพี่น้อง เอาเท่านี้ครับไปลุ้นกันต่อ บ่าวสอขอจัดการกันครับ ตอนนี้บ่าวสอก็ได้เก็บกู้กลับเบิดแล้วครับ ยี่สิบหลัง ก็มาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ บ่หมานครับบ่หมาน กับยี่สิบหลัง ให้หนูท้องขาวตัวหนึ่ง กับ หลงมาจั่งใดบุนี่กับกบ ติดกับพี่น้อง สรุปแล้วเลยหนูท้องขาวแต้มเดียวพี่น้องหนูพุกก็บ่ได้ ไม้ก็งามอยู่ครับพี่น้องบ่รู้ว่า ถูก กับถูกเหี่ยวเข้าไปเบิด บ่หรือจั่งใด ก็บ่มี หนูพุกหรือหนูแผงให้เห็นเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ เว็นก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง บ่าวสอก็สิ เข้าบ้านไปหาอาบน้ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง เท่านี้นะครับ บ่าวสอขอเดินทางกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ